แล้วกูเก็บก่อนเลยพี่อาร์ตพี่อาร์ตมันเก็บอยู่หน้าต่างพี่อาร์ต
แวบเลย
แตกไป
แตก
อีกตัวนึงไป
ตัวนึงพี่อาร์ตอย่าเพิ่งพี่อาร์ต
เฮ้ยไปนึงไปนึงกูมืด
พี่อาร์ตเข้าไปมันเก็บของ
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน
เก็บของไอ้อ้วนไอ้อ้วนจะตายไอ้อ้วนจะตายไอ้อ้วนจะตายแล้ว เอาตัวก้มเก็บของพี่ก้มเก็บของก้มเก็บของตาย
มึงจะหิวมึงจะหิว
ใครอยู่ตาย
แตกไปไอ้อ้วนไปไอ้อ้วนเฮ้ยกูมืด ไอ้อ้วนแตกแตก
ไอ้อ้วนตาย
ไปกระดูก
กระดูกกระดูกกระดูกรุ่นใหญ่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 ตายพี่รุ่นใหญ่
แตกไอ้เหี้ย
จะตายพี่อาร์ตผมวัดไอ้อ้วนให้ผมวัดไอ้อ้วนให้ไอ้อ้วน
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนทุกดอกไป แตกไป
โ
หแม่งอย่างนี้ตัวหนองไหนเนี่ย
ไป
เฮ้ยมาหลังที่หลังจะตายไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนไปไอ้อ้วนอยู่ไหนวะ
ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนอยู่ ไม่กันเฮ้ยใครมัน
พี่อุ้ยพระอ่ะพระโอ้โหตั้งสติครับรับพรพ่อมึงอะ มันยิงกูตายเลยพี่อาร์ต
มาดิ
ขึ้นมาแสบตาเลยว่ะ
โอ้ย
แตกไอ้สัตว์
สวยพี่อาร์ต
พาแตกไอ้สัตว์
สวยพี่อาร์ต ยิงพระยังบาปอ่ะ
สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ STYLEGUZ นะครับผมก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์แนว ห้าสิบชนห้าสิบ เป็นแนวแบบลากหัวนะครับแบบไม่ไม่ถึกนะเป็นเปาะๆเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้โคตรมันอย่างที่เราได้ดู highlight กันไปนะครับประมาณนี้ โปรโมชั่นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยเห็นไหมจะเป็นเซตแนวห้าสิบนะครับแล้วก็มีดโดดสูงนะครับแล้วก็จะเป็นกระเป๋าเนาะแต่ว่าตัวละครนะครับเติมสามร้อยบาทนะครับประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ในส่วนของเบ็ดตกปลานะครับเติมห้าร้อยผมไม่รู้ว่ามันจะได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นเซต craft นะครับอ่ะใช้ item craft ก็น่าจะเป็นอ๋อก็จะใช้ห้าสิบนะครับยี่สิบเจ็ดเซตนะครับในการ craft ยี่สิบเจ็ดเซตไอ้เหี้ยโคตรเยอะ แล้วก็ในส่วนของตัวละครสั่งทำนะครับก็จะเติมพันหนึ่งนะครับก็อย่างที่ผมลองลองในคลิปนะว่ามันถึกชิบหายเลยแล้วก็คลิปหน้านะครับเราค่อยเล่นเป็นตัวสั่งทำแล้วกันเนาะ แล้วก็ในส่วนของแชร์ห้ากลุ่มนะครับก็จะเป็นเซตเพนนะครับหนึ่งเซตเอ้ยห้าเซตนะครับแล้วก็ตัวละครไอตัวพลทหารนะครับประมาณนี้ แล้วก็พ่อค้าประจำเซิร์ฟนะครับจะได้เป็นตัวที่ผมน่าจะยิงพิกเกอร์นะตัวเนี้ยโคตรถึกเลยเหี้ยเติมสะสม หกพัน เนาะประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ วี สิบห้า นะครับประมาณนี้นะสำหรับใครอยากเป็นพ่อค้าเซิร์ฟนี้นะครับโอเคหมดแล้วก็เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนะครับบอกเลยว่าไอ้ไปยังกาก
One hour later.
มาครับวันนี้มาพบกับเซิร์ฟแนวลากหัวแบบปอๆนะครับแต่ผมว่าเซิร์ฟแนวเนี้ยมันบอกเลยมันไม่ต้องลากเยอะ
นั่นไงกูว่าแล้ว
ไป
ไอ้เนี่ยตัวแดงตัวแดง
แตกไป
เก็บของกัน
ระวังแตกนะ
อุ้ยโอ้โห
ของไม่ได้เลย ครับ หมายถึงเก็บเก็บได้นะครับแต่หมายถึงมันจะเก็บไม่ได้เลยไอ้ไปตายเหรอ
ชุดเดียวอ่ะไอ้สองเลขเดิมเลยพี่ไอ้ตัวเดิม
ไปแตกเฮ้ย
ตัวเดิมเลยพี่ดูยิงดิพี่ดูยิง
มันคมมากแต่ละคนผมเก็บปืนก่อนนะครับ
มาก มากมากเลย
อะไรมาถึงไอ้ไปแตกเลยนะไม่เท่าไหร่นี่หว่าเฮ้ย เองเล่นด้วยกันดิน้อง
ไว้ก่อนเลย
เอางี้ไม่ต้องเก็บ
พี่อยู่ไหนอะ
อย่าอย่าเพิ่งเก็บของจนกว่าเราจะปลอดภัย
เป็นอะไรกับ
มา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 
ข้างหลังไป
เอาขึ้นดิไม่ขึ้นเหรอเล่นด้านบนดีกว่าพี่อาร์ตอันนี้มันโซน
ได้ได้ ลองโดนลากหัวนะ ครับ ผมอาจจะปรับเสียงเกมเบานิดนึงนะครับขอโทษทีนะเพราะมัน
ตาย
รู้สึกว่าเซิร์ฟนี้มันเสียงมันดังนะ ไปขึ้นไป
ยัด เข้าสิบหกเอ้ยเข้าสิบเจ็ดตัวนี้เอ้ยพี่ยัดตัวแดง
ทำไหมเฮ้ยพี่รู้ไว้ทำไงดี
ตอนแรก
พี่นนท์ตีไปไหนพี่นนท์
ไปเห็นไหม
มาแล้วพี่ตัวคม
ตัวคมเฮ้ยแตกไหม
เอาหนึ่ง
พี่นนท์พี่นนท์ตีไปหน่อยพี่นนท์
พี่วัดอยู่นะเอาวะ
นักเลงตัวนักเลงเก่า
ไปข้างหลัง ไม่มีคิดเองนะครับ
อุ้ย
ไปน้อง
โอ้โห
รอเลยมันมันยิงเพชรเดียวตาย
พี่นนท์
ไม่แต่มันมากไงมันมาก
มานี่มานี่น้องมานี่มานี่ไปมานี่ ไปเจอเลย
ยัดหลังมานะ
ไปเจอเลย
ยัดหลังมา
แตกหนึ่งไป
โอ้
นักเลงเก่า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  นักเลงเก่านักเลงเก่าทุกเม็ดเลยนักเลงเก่าทุกเม็ดเลยนักเลงเก่าทุกเม็ดเลย
ไม่ใช่มาถึงยังวะ
นักเลงเก่าทุกเม็ดเลยนักเลงเก่าทุกเม็ดเลย
ไม่ถึงยังอ่ะเก็บเขาเก็บซื้อก่อน
จะตายนักเลงเก่าจะตายพี่
ไม่ถึงวิ่งอยู่น้องอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าวัดอย่าวัด
ว่า
ทุกเม็ดนักเลงเก่าทุกเม็ดหนุ่มหัวบ๊อบ
เฮ้ยเฮียยิงตัวไม่เข้า ยิงหัวเข้าให้นั่นแหละสองหนึ่ง
หลังมาพี่อันหลังมา
โอเคน้องรอเลย
ไปขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เก็บเซตก่อนเก็บเซตก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวเซตหมดเดี๋ยวเซตหมดเขาให้มาแค่ห้าเซตนะครับ เดี๋ยวไม่มีเล่น ครับ ครับครับครับ
ข้ามไงเฮียตัวมาก่อน
ไปไปไป จะไปหายไปก่อนครับ
โอ้โหโอ้โหคมมาก
ไปพี่มาพี่มาพี่มา วิ่งอยู่ชั้นอะไรชั้นห้าใช่ปะ
ชั้นห้าพี่
มามาไปวัด
เฮียตัวมาก่อนลูกกระสุนมึงบ้าเนี่ย
แตกไปสวย
ไอ้บาร์บี้เฮียแม่งยิง
อุ้ย
ขาดตัว
หลังมาพี่อาร์ต
เฮีย
ตัวมาน้อง
ไม่ได้นะไอ้เฮียโคตรยิงเลย
ไปชั้นแรก
อยู่คนเดียว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่วัดให้นะ
มาดิ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้เอ้าหายไปไหนวะ
แถวสุดท้ายอ่ะ
ไหน
หลังเข้าไป
พี่อาร์ตทุกเม็ดเลยพี่อาร์ตทุกเม็ดเลยทุกเม็ดเลย
อยู่
มึงได้ยินกูหรือ
แตกไปเก็บเก็บ
ไม่ได้ยินเสียงกูหรือเปล่า
กูได้ยิน
ไม่มีคนแล้วไปเก็บของเก็บของ
ได้ยินไหมเนี่ย
เก็บของเก็บของ กูไปแล้วจ้า เดี๋ยวมีของเล่นครับเก็บของก่อน
กูโดนใครยิงเนี่ยปีศาจหรือเปล่าเนี่ย
ไปน้อง เฮ้ยไปได้ข่าวด้วยป่ะไปไปได้ข่าว
เล่นเติมนี้กลายเป็นเด็กน้อยไปเลยโดนยิง
เนี่ย ต้องไปเป็นทีมนะครับ
พี่ก็คมกันจัง
ไปเจอเลย
เฮ้ยพี่อาร์ตเจอรุ่นใหญ่
เฮ้ย safe zone
พี่อาร์ตแก๊งรุ่นใหญ่
ไม่ work ไม่ work ตรงนี้ไม่ work ถอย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 
ไปแล้วชั้นสองไปชั้นสาม
มาแล้วมาแล้วพี่ตามมาหลังเอง
เจอแก๊งรุ่นใหญ่กูเจอแก๊งรุ่นใหญ่
ไม่เลยไม่ตาย
ข้างบนวะ ไปไปชั้นโอ้เต็มเลย
ตัวแดงพี่อาร์ตตัวแดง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 จะตาย
เฮ้ยกูมืดเลยกูมืด
มาผมเนี่ย
ไปหนึ่ง
อุ้ยมืด
เฮ้ย โอ้สามตัวเอากูเจริญพรญาติโยมนะครับโอ้ตายเหมือนกัน <laughs> อะไร
เฮ้ยคมจังอ่ะ
เออมันคมอย่างนี้เลยเซิร์ฟเนี้ยมันรุ่นใหญ่
เดี๋ยวมาแล้วผมโดนผมโดนคนนี้ยิงหลายรอบเลยเนี่ย
อาซือจะอาซือจะจัง เดี๋ยวเขาคมเขาคม
เขาเล่นตัวกระดูกแดงกันนะ คนเนี้ย
มามามาครับไปกันต่อนะ
โอ้โหไม่ไหวอะพี่คมอย่างเงี้ยไม่เล่นด้วยละ
เอาไปอย่าลอง
ยาหลังเข้า
ไปไปไป
ไอ้หนุ่มทรงเช้ง
เอ้ยเราเราต้องเล่น
ตัวกระดูกเนี่ยเป็นตัวกระดูกพี่ตัวกระดูกนี่ตัวกระดูกตัวกระดูก ยัดหลังเจอไอ้หนุ่มทรงบ๊อบ ผมว่าไอ้หนุ่มทรงบ๊อบอยู่
บ๊อบไหนวะไปเข้าเข้า
อุ้ยบ๊อบโอ้โหบ๊อบ
ไม่ work ไม่ work ไม่ work ไม่ work
พี่เกอร์พี่เกอร์ผมเองพี่เกอร์ตีผมมาหน่อย
พี่เกอร์เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
อยากเล่นโดนเหลี่ยม
อ๋อโดนเหลี่ยม
เหลี่ยมใคร พี่กตีผมก็เบาตีผมเบา
ไม่
ได้แล้วไม่ได้การแล้ว
โอ้เขาเล่นตัวสองทำไอ้เหี้ยกูเล่นตัวสามร้อย อะไร
ใช่เหรอ
หลังมา
เขาตัวสองทำเหรอ
สั่งทำสั่งทำสั่งทำพัน
กูของกูอย่าง
ไปพี่รออยู่ข้างหลัง
พี่ยัด ผมมาแล้วชั้นไหนชั้นสี่ป่ะ
ชั้นสี่มายังกระดูกกระดูกไปโอ้โหมันสวนกูตายเลยไปหนีหนีนะเซ็ตหมด
เห็นไหม
โอ้
ผมบอกแล้ว
มันยิง
เด็ดเลย
มันยิงเข้าเราเท่าไหร่นะสิบเจ็ดเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เองที่ยิงอ่ะสิบเจ็ดหรือสิบแปด
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
โอเคสิบเจ็ด
วัดตุดไปเลยเพื่อน
หนึ่ง
วัดตุดไปเลยเพื่อนวัดตุดไปเลยเพื่อนวัดตุดไปเลย
เอาดี
เฮ้ยตัวเฮียอะไรอ่ะ
ไปพี่มาไม่อยู่
เฮ้ยเขามาจากไหนคอนอ่ะเพื่อน
ไปไปวิ่ง
โอ้ตัวกระดูกกระดูกคมมาก
ยิงอยู่ยิงอยู่
เก็บเซตก็มี
โอเค
เซตหนึ่งก็มีค่าตอนนี้
โอเค
อ้วนเขาผอมหมดเลย
ตายพี่
พี่อยู่ชั้นสาม
พี่ใส่แม็กสามสิบป่ะเนี่ย
ใส่ใส่ใส่
ตัวอะไรอ่ะ ตัวเดียวกันนั่นแหละ
ครับ
โอ้ มันไดกลางมีนะพี่อาร์ตถ้าพี่จะเอาอ่ะ
มาดิพี่ไหนวะ
ปีเลยตัวปีเลยชั้นแรกพี่อาร์ตข้างหลัง
นี่ไม่โดน
โอ้ damage สิบหก
ไป เอ้าไปที่เดิมไอ้เหี้ย ที่เดิมที่เดิมเดี๋ยวพี่บัตให้พี่บัต
ทุกเม็ดทุกเม็ด
แตกสวยเก็บไปอีกตัวนึงเอาสิบเจ็ดทุกเม็ดเลย ทุกเม็ดทุกดอกแตกเก็บเก็บเก็บไอ้สัตว์เจอกูทุกดอกไปดิมุมซีสากลฮะมุมซีสากลคืออะไร
คืออะไร แต่ไปยิงได้ทุกเม็ด
โอเคน้องโอเคสวยสวย
มามาครับเริ่มเข้ามือแล้วเริ่มเข้ามือแล้วเริ่มเข้ามือปรับตัวทันแล้ว หลังจากหลังจากตีมอนมานาน
ฮะ ไปชั้นสองนะ
ยาสวนสวน
สวนแล้ว
สไลด์
ครับ
โดดแล้วยาหลังโอ้โหเซตเพน
เซตเพน คืออะไร ไปเราไม่ต้องวัดนะไม่ไม่ต้องวัดแบบ
ยานี่ข้างหลังมีข้างหลัง
ไหน
เข้ามาเร็ว
ไปไปเก็บเก็บไปเก็บไป ใครเนี่ยกูยิงใครเนี่ย
มา
เก็บเก็บเก็บ
ไปช่วย
วับ
สวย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 เอาไปเก็บในคลังเลย
เออเล่นต่อ
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเซ็ตหมดเดี๋ยวเซ็ตหมดไอ้เหี้ย โอเคเอ้ยเล่นอย่างนี้ก็ work นะครับแบบเน้นลุมเขานะครับ
มา
work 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 work
ไอ้เหี้ย
ไปมาเลย
ครับ work work ผมไม่สนแล้วศักดิ์ศรีผมสนของในคลัง
เฮ้ยทำไมโลแข็งวะ
ยาชั้นแรกเจอเลย
ไหนอะที่ชั้นแรกเนี่ย
ชั้นสองแล้วชั้นสองแล้ว
เยอะ
ขึ้นมาแล้วพี่
ตามหลังมาตัวนึงนะ
หน้าผมหน้าผมหน้าผม
เห็นแล้วเห็นแล้ว แตกไปเก็บ แตก เก็บหมดไอ้สัตว์ตอนเนี้ย ไปข้างหลัง
ไหวอยู่พี่อาร์ตน้อง
ในห้อง
พี่อาร์ตเต็มเลย
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
กระดูกแดงกระดูกแดงกระดูกแดงดูไปเลยกระดูกแดงตาย
แตกสวยอีกตัวนึงไป
ตัวนั้นตัวนั้นอีกตัวนึง กูยิงพี่อาร์ตอุ้ยพี่อาร์ต
กูยิงมึง
มันมันอยู่มันงอมของอยู่มันงอมของอยู่มันงอมของอยู่
ไปข้างนอก
เก็บเลยกูเก็บเลยกูเก็บเลยข้างในเข้าไปแล้วเข้าไปในเข้ามาข้างในเข้ามาแล้ว กูเก็บก่อนพี่อาร์ตพี่อาร์ตมันเก็บอยู่หน้าต่างพี่อาร์ต
แตกไป
แตก
อีกตัวนึงไป
ตัวนึงพี่อาร์ตอย่าเพิ่งพี่อาร์ต
เฮ้ยไปนึงไปนึงกูมืด
พี่อาร์ตเข้าไปมันเก็บของ
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน
เก็บของ ไอ้อ้วนไอ้อ้วนจะตายไอ้อ้วนจะตายไอ้อ้วนจะตายแล้ว เอาตัวก้มเก็บของพี่ก้มเก็บของก้มเก็บของตาย
มึงอย่าหิวมึงอย่าหิว
ใครหิวตาย
แตกไปไอ้อ้วนไปไอ้อ้วนเฮ้ยกูมืด ไอ้อ้วนตายแตก
ไอ้อ้วนตาย
ไปกระดูก
กระดูกกระดูกกระดูกรุ่นใหญ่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 ตายพี่รุ่นใหญ่
แตกไอ้เหี้ย ไปอีกตัวเฮ้ยยิงยิงเก็บของไว้
กูเก็บของอยู่
ไอ้สัตว์กูบอกเลย
ยืมไปก่อนยืมไปก่อน
ไปแตกหนึ่ง ไปถึงกูไม่ได้ยิงไปอีกตัวหนึ่ง ไปมันมาไปมันมายิง
เม็ดกูเม็ดกูเม็ด
ไปไปไปเอาตัวนี้ไป หน้าพี่
ชั้นสองผมรู้ชั้น
สองวิ่งอยู่อย่าระเบิดได้สัตว์ วิ่งอยู่
เก็บแล้วกูเข้าไปเก็บของเข้าไปเก็บของเข้าไปเก็บของ
โอเค เฮียมันจัดมาดิสัตว์กูวัดเลยกูรู้แล้วกูต้องเล่นไง นี่ไงสัตว์ทุกดอก
โอ้โหเต็มเป๋า
เป็นเป็น
พูดกันเต็มเป๋า
เป็นเป็นไว้สัตว์มึงวะ ไอ้เชี่ยมันจัดไอ้เชี่ยโคตรมันเลย
ดูเร็วจังอ่ะ
โอ้บอกแล้วนะครับพวกเราแม่งสุดยอดแล้วน้องในห้องอ่ะห้องมรณะตั้งชื่อให้เลยคลิปนะ แบบไม่ว่าใครก็
อันนี้เป็น highlight เนี่ยอันนี้เป็น highlight เลยนะ
เอ้ยช่องมรณะเอ้ยห้องมรณะนะครับไปไปมาแล้ว
ไม่เก็บของ
แตกไป
เฮ้ย
มืดเลย ช่วยด้วย
มาแล้ว ชั้นแรกเหรอ
เฮ้ยอย่าอย่ามาไปอย่ามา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 
ได้อยู่ได้อยู่พี่อาร์ตสวยสวยสวยกระดูกแดงกระดูกกระดูกกระดูกกูจะตาย
ไปนะสวยน้องเฮ้ยจัด
บอบเล่บอบเล่บอบเล่
บอบเล่บอบเล่บอบเล่ ไปหันสู่ข้างหลังได้ไหม
บอบเล่
ไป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 เก็บของเก็บของ ไประวังเก็บของ
ตัวแดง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 ไหน
ไปนึงไปข้างหลังข้างหลังเข้า
แดงเยอะมากกูกูบอบเล่ยิงพี่
ไอ้กูกูโลยิงเออได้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  เก็บของไหมเก็บของเอ้า
สวยสวยสวย
สวยน้อง แตกไป
อุ้ยอุ้ย
ไป
ผมโดนหนึ่งหนึ่งพี่ผมวัดหนึ่งหนึ่งอยู่หลังตึก
เฮ้ย ผมยาไม่ติดเนี่ยอุ้ยสวย สวยสวยสวย ไอ้เชี่ยวันนี้แม่งมันว่ะตาด
มาดิมาตุดไปเลยพี่
สวยน้อง
ไปเลยพี่
สวยน้อง
พี่ไปเลยเธอ
สวยน้อง
มาดิมาดิไม่อยู่
ปล่อยไปมาเล่นไปนะครับเราต้องจัดของก่อน
หนีทำไมมึงหนีทำไมไม่ใช่ผี
สวยสวย
หนีทำไม มึงจะหนีทำไม
วิ่งอยู่วิ่งอยู่มีคนไปเติม
ยาว
ไปนะครับมาไปเติม
ไม่ตายสักทีอ่ะ
ไปวิ่งอยู่ไปไปวิ่งอยู่
ตายมาดิ
สวยเอ้ย เก็บเซ็ต เก็บเซ็ตเลยไปไป
มาพี่อาร์ต
แตก
ไป
ไอ้อ้วน
ไอ้อ้วนอุ้ย
ไอ้อ้วนเจ็บ ตาย เฮ้ย
ไอ้ดำ
ไปนึงไปหลังเข้า ไปหลังเข้า
พี่อาร์ตหลังเข้า
ครับ
สักตัวพี่สักตัวนี่ไอ้แดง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 
เฮ้ยมืดมืดไปนึง
เดินหลังกระดูกกระดูกมากระดูกมา
เอาตัวไหนเอาเก็บของก่อนไหม
กระดูกข้างบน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 พี่อาร์ตสวนสวนกระดูกนี่กระดูกชั้นสองพี่อาร์ต
ไหนวะ
พี่อาร์ต
เฮ้ยช่วยอยู่
รับสองหนึ่งเหรอรับสองหนึ่งเหรอพี่อย่าโลภ
อย่าอย่าพี่
โลภ
หาย ไปมืด
โลภพี่พี่อย่าโลภพี่อย่าโลภพี่อย่ารับสองหนึ่งพี่ไม่ใช่เทพ
เต้พี่ยังไม่ใช่เทพ ไม่ใช่เทพพี่อย่าว่าสองหนึ่งเห็นแล้วไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน เฮ้ย
นี่ตัวดำตัวดำตัวไปเลยตัวดำตัวไปเลย
แตกหนึ่งไปไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนเจ็บ ไอ้อ้วนแตกอีกตัวนึงไปเก็บของอยู่ข้างหลังเอง
ไม่ใช่ตัวเดียวพี่อาร์ต พี่อาร์ตมาตั้งตัวพี่อาร์ตกูโดนกูโดน
วัดแล้วไปข้างหลังข้างหลังไปอย่าอย่าอย่าเอาห้องมาเอาห้องมา
ไอ้หนึ่ง
สวย ไปโอ้ยเยอะมากเออเดี๋ยวกูโดนเข้าหลังไอ้เสื้อ วิ่งมันว่า
ไม่อยู่พี่อาร์ตเราฟังเสียง
โอเคน้อง
เสียงเลยเราฟังเสียงเลยโอ้กระดูกมาใครจะฟังก็ฟังเลย
ของดีกว่า
มาดิมาดิ มาดิ
ขนาดผมมี วี พี นะครับทำไมผมยังไม่ค่อยไหวหรอวะ
มาดิไตหนึ่ง
อุ้ย
โดนลัด
อยู่โซ่อยู่โซ่
ไปนะครับเซตนี้น่าจะเป็นเซตสุดท้ายของเรา
ไตหนึ่งโอ้โดนลัดอีกแล้ว
ไปพี่มาเอ้ยกระดูกไปเอากระดูกไหม
อย่าอย่าปล่อยกูไปปล่อยกูไป
ออกมาจากตรงนั้นก่อน
ปล่อยไม่ปล่อยกูล่ากูล่าปล่อยปล่อย
ไปไหน
เอ้
เอ้า
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ชั้นแรก
ชั้นแรกมาห้องพี่ ถอยมาไป
ตายพี่อาร์ตหลังหลังหลังนี่ตรงนี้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 พี่อาร์ต
วิ่งอยู่ไปข้างหลังเข้าหลังเข้า
พี่อาร์ตกระดูกกระดูก
ยิงอยู่
มามาเลยก็ได้บ๊อบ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 
ไปถอยมาตรงตรงนี้มันมันหน้าหลังหน้าหลังหน้าหลังโอเคโอเค
ขึ้นบนขึ้นบน
ให้มันครบ
สิบห้าคิวแล้วว่ะมาดิ
เปิดน้องเอาเลย
ทุก
ไม่ได้
ระเบิดหมดระเบิดหมด
ปล่อยไปปล่อยไปข้างหลังไป ไปกระดูกข้างหลัง
ลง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 
บับเล่บับเล่ชื่อตัวเฮียอะไรวะ
ชั้นไหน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 
ชั้นห้าชั้นห้าชั้นห้าสามตัว
ไม่เห็นตัว
ได้ฝั่งนู้นอ่ะไป ยิงอยู่ไป
อุ้ยโอ้โห
เบิร์หลังไง
กระดูกกระดูกกับผมนี่จุกอยู่จุกอยู่เอาผมไม่ตายหรอก
ไปหนึ่งไป
เอาไม่ตายส่วนลูกเม็ดอ่ะ
ไปเอาข้างหลังพี่ได้ปะ
ข้างใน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 มีข้างในมีมันเก็บของอยู่
พี่อยู่ห้องห้องหลังนะไป
โอเคผมวัดไอ้นี่อยู่พี่
ช่วยพี่ได้ไหม
ไอ้หนึ่งพี่อาร์ต
ช่วยพี่ได้ไหมน้อง
กำลังไปกำลังไปกำลังไปอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ผมโดนผมโดน
ครับ
ยัดยัดหนีกันหนีกันติดโล่ติดโล่พี่อาร์ต ไม่เก็บแล้วของอ่ะยัดหลังเข้าถึงไปเลย
อ่ะข้างหลังไปไปไป
ชั้นสาม
อ่ะ
ผมกูล่วงเดี๋ยวผมขึ้นไปเดี๋ยวผมขึ้นไป
ชั้นสาม ได้ได้ โดดไปแล้วครับ
ยัดมีกระโดดหลังไปพี่อาร์ตหน้าผม
หน้าผมวิ่งอยู่
เม็ดตุ้มเม็ดตุ้ม
ไปข้างหลังเข้า พี่เอาไปทุกเม็ด
จะตายตายตาย เอาคุณยิงพี่อาร์ตในห้องเจ็บมากพี่อาร์ต
โอ้ยของกูหายหมดเลย
มาเนี่ย พี่น้อง
ควายที่ไหนมาดูของกูหมดเลยวะ
เฮ้ยปัญญาปัญญาไม่ติดเกือบตายแตกไป
จัดลงไป
ไอ้ อุ้ยเข้ามาเข้ามาพี่อาร์ตสวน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 
เยอะพ่อมึงอะ เก็บเพชรก่อนอีกมีควายที่ไหนไม่รู้เก็บเพชร
สวนสวนเลยสวนเลยสวนเลย
กระดูกไป
กระดูกทุกเม็ดกระดูกทุกเม็ดตายเนี่ย
ติดโลกอ่ะ
บ๊อบบี้ อุ้ยโอ้โหเรียบร้อยพี่อาร์ต
ตายพี่ เม็ดถูกเม็ด
คมมาก
ไม่เป็นไรน้อง
จะขอหลังหาแม่มันเยอะแยะหรอ
โอ้สิบหกคิวปิดตำนาน
มาดิกูเล่นมุมนะ กูเล่นมุมนะ
โอ้เราจะ
อาร์ตสองตัว
นั่งเล่นดีๆก่อน
กูเล่นมุมนะเฮ้ยกูหนีแล้ว
แต่ไม่ติดเลย
กูหนีแล้ว
หนีไปพี่หนีไปโอ
เต็มทุกเม็ด
้ยไปโดนปิดตำนานท่านผู้ชม
มาดิ
ไม่ตาย
พิกเกอร์ เดี๋ยวกู
ท่านไหน
ชั้นสี่ไปเดี๋ยวพี่ล่อไปให้พี่ล่อไปให้
ผมกำลังขึ้นไปผมกำลังขึ้นไป
สองตัวไปเอาไงเอาไงพร้อมยัง
อยู่ชั้นแรกผมอยู่ชั้นแรกผมอยู่ชั้นแรกผมอยู่ชั้นแรก
โอเคโอเคพี่จุกอยู่พี่จุกอยู่พี่จุกอยู่
เล่นมุมฟรีแม่งเลยโอ้โห
สี่มาแล้ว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 พี่อาร์วิ่งออกมา
ชั้นสี่มาสวน กระดูก ไปพี่บัตรแล้ว
กระดูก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 โอ้โห
มาเบิร์ดพี่ผมยิงเบิร์ดเบิร์ดเยอะพี่พี่ก็ลงเลย
เลยมืดเลยพี่อาร์ต
ลงเลยพี่
พี่อาร์ต โอ้โหดูเขายิง
ตายพี่ ตายพี่ตายหมดพี่อะไรพี่
<laughs> กูแตกคุย
อย่าจุกอย่าจุกแบบนี้เดี๋ยวตายหรอก
เดี๋ยวตอนตรงนี้ลงตรงนี้ระเบิด
<laughs> คือตัวสั่งทำมันค่อนข้างที่จะถึกกว่าแบบเปอร์เซ็นต์หนึ่งมันก็เยอะนะครับเพราะมันเป็นแนวปอดนะไปเห็น
ยัด อุ้ย
ไปไม่ work ถอยมา
เอาดิเอาดิพี่อาร์ตอุ้ย
ไป
อุ้ยพี่อาร์ตโอ้โหพี่อาร์ต
โอ้โห
หนีหนีหนีกัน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 
โอ้ของระเบิด
ถ้าพี่ไม่ตายคือไม่จบคลิปนะครับ
โอเค อ๋อ
เหี้ยแล้วขยันเข้าหลังกูบ่อยด้วยนะสัตว์
ครับ
มาเอาจริงแล้วผมสุด
มามา
เกลียดเกลียด
ไอ้นี่แล้วท่องนะโมสามจบมาแล้ว
ยอดอยู่น้อง
แล้วกำลังไปกำลังอย่าวัดอย่าวัดมั่วตัวอย่าวัดมั่วตัวเป็นนะเดี๋ยวได้ไปเกิดใหม่เดี๋ยวได้ไปเกิดใหม่
ได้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 ไม่วัดละไม่วัดละ ได้ได้ได้ อยากเอากระดูกอ่ะ
อยู่ที่ไหนอ่ะ
ชั้นห้า เฮ้ยเข้าสิบหกไปหน้าพี่
โอ้ดูกระดูกดิกระดูกเขาอีกแล้ว
ไอ้ลูฟี่ดำ ไปลูฟี่ดำห้องหน้าห้อง
กระดูกอยู่บันไดกลางเนี่ย ทูเมตรไป
แตกไปเจอกูหันสวน
หลังหลังหลังมาพี่หลังมาหลังมาหลังมา
ครับ
ถูกไหมเลยพี่ผมโดนหลังเข้าไฟเอ็มไฟเอ็มไฟเอ็ม
ไหน ทำไมไปเขาในห้องนี้เยอะ ไม่มีแล้ว
ไฟเอ็มไฟเอ็มถูกไหมเลย กระดูกแดงอีกฝั่งนู้นไม่กระดูกแดงดูไปเลย
ไอ้อ้วนไงโอ้โห
กระดูกแดงพี่กระดูกแดงเห็นไหมกระดูกแดงอ่ะ
อ่า
โอ้โหดูเขายิงกูฮะ
ตั้งง่อม
พี่อาร์ต
กูไปแล้ว
พี่อาร์ต
ไม่รู้กูเห็นแล้ว <laughs> มาดิ
พี่ว่าใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาโหดเขาโหด
ไม่ใช่ไม่ใช่ เก๋เก๋เก๋ แน
มา
่ ดูดเป็นดูดน้ำเลยนะ
เอา
ยอก
อย่าลองน้อง
อย่าลอง
เฮ้ยไฟเอ็มนี่มันไม่ไม่วัดเลยเว้ย
ไปเอาไม่ดิ
เฮ้ยไต่ ไก่
เตะเตะเตะ
ไปกระดูกกระดูก
ไหนอะผมยังไม่ขึ้นมาเลยอยู่ที่ไหนนี่กระดูกไปในกลางพี่กระดูกไปในกลางนะผมเลย
ตัวมันถึกจังวะ ไปนะพี่วัดอีกตัวหนึ่งอะ
กระดูกทุกเม็ด กระดูกทุกเม็ดเลย
ไปพี่วัดอีกตัวหนึ่งอยู่
กระดูกตายเนี่ย โอ้กระดูกไม่ตายวัตถุ อืมยังยังพี่อาร์ตหลังมาหลังเข้าไปพี่อาร์ตหลังเข้าไปทุกเม็ดหลังเข้าไปหลังเข้าไป
ไป
ปิดห้องดิเรียบร้อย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 ฮะ
หมายถึงมัน
เราเนี่ยเอ้า
พี่วัดให้
อันนี้มันอันนี้มันแต้มอะไรนี่มันแต้มอะไร
แตกไอ้สัตว์
พี่อาร์ตนะผม
วิ่งอยู่
ไฟเอ็มไฟเอ็มไฟเอ็ม
ไอ้ชิ้นนี้มันจุกเก่งเหรอวะ
ไฟเอ็ม
ปล่อยไปไหมน้อง
เนี่ยพี่อาร์ต
ชิ้นใครเนี่ยเอ้า พับไป ไปช่วยด้วย
ชั้นไหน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 
ได้ชั้นชั้นนี้เลย ปล่อยไป
ผมมาแล้วพี่อาร์ตหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าพี่อาร์ตมาห้องนี้เอามาเอามามัน
ไปนะไอ้เหี้ยผมแทงตาโอเค มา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  ไปอีกห้องหนึ่งนะอีกห้องหนึ่งพี่บัตพี่บัตได้ แตกไปสวยผมไม่เก็บของแล้วมา
ไป ข้างหลังมาพี่เอ้ยพี่อาร์ตกูโดนเลยผมโดนเลยอ่ะ
ไหนไหนไหน พี่ตั้งโล่ขอโทษ
หอมโดนตรงนู้นยิงนะครับมันยิงได้นะตรงเนี้ย
มาดิ ครับ ไปออกมา เจอเลย
โดน
แล้วไม่ได้กลางพี่ระวังระวัง
เอาตัวไหนก่อนเลย
โดนแม่ใช้เว้ย
เอาดิเอาตัวแทงเนี่ย
ไม่ตีครับไม่ตีครับไม่ตี
ไอ้มาร์ค
ปล่อยไป
ครับไม่ไม่ตีไก่
ข้างหลังมีปะ
ไก่พ่อมาหนึ่งหนึ่งนะ
ห้องนี้พี่อาร์ตห้องนี้ห้องนี้
เมาปะล่ะ
ได้ได้วิ่งอยู่วิ่งอยู่ยังไม่
กระดูกแดงห้องนี้พี่อาร์ต
เมาปะล่ะ
ถึงยังไม่ถึง
โอ้โห
ไปดิเจมส์ไอ้เหี้ยบาร์บี้
เอา ไปแตกเหรอ
เห็นหน้าเกือบล่วงไอ้เหี้ย
เอา
เจอครับ
โอ้พี่อาร์ต
ไม่แตกเหรอ
พี่
เจมส์
ยังอยู่ข้างในเนี่
คล่องคล่องก็มาครับ
เอ้าคุณนึกว่าแตกไปเอาข้างนอกก่อนเอาข้างนอกก่อน
ยอยู่กระดูกแดงเดือดแล้วมันเดือดแล้วมันเดือดแล้ว อันนี้เก็บเก็บรอบนอกเก็บรอบนอกไอ้ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบมาเล่บ๊อบมา
เฮ้ยพี่พี่เจมส์เจมส์
โอ้โห
เล่อุ้ย
อ่ะ
พี่อาร์ตโดนตรงอื่นยิงพี่อาร์ตพี่อาร์ตตาย
โอ้เกอร์
รับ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 
บ๊อบหัวทุกเม็ด
พี่เกอร์พี่เกอร์สวัสดีครับพี่เกอร์
กูโดนลุมอยู่สองคน
ชั้นไหน
ชั้นห้า มีตัวเดียวเพื่อน
เดี๋ยวไป คนค้างคืออะไรครับ อะไร
มามามา
ยัดเอ้า
เขาค้างกูเลยยิงฝั่งคอให้เขาไง
โอ้โหกระดูก โอ้
เกี่ยวกระดูก
ตายโดนมิดกูได้ฟันตาย
ยัด
กูไปแล้วจ้า
เข้ามุมอ่ะล่วงอ่ะเมื่อกี้
ฮ่า
ตายหมด
โอ้โหดูดิ ไอ้ไฟเอ็มที่ว่าโหด
เมส
เดี๋ยวมาครับ
เหี้ยตัวละครแม่งถ้ากูสักยันต์นี่เหมือนกันเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เฮีย มาดิ มาดิเฮียมันจัดไอไปเริ่มตายรัวๆแล้วนะครับ
จริงครับผมโดนตัวเดียวเลยไม่โดนไอ้เขาตายแล้ว
แตก ไอ้ล้น
สวยพี่อาร์ต พี่อาร์ตเอาตัวนั้นเอาตัวนั้นกัน
แตกหนึ่ง ไป
ในห้องพี่อาร์ตหลังหลังหลังอ้วนอ้วนอ้วนพี่อาร์ตอุ้ยอ้วนสองเลย
ไอ้อ้วน
วันวันโบ
ไปข้างหลังไอ้ล้น ไอ้ล้นแตก
อันนี้พี่อาร์ตอันนี้ว่ะพี่อาร์ตพี่อาร์ตห้องนี้ห้องนี้มันโดดชั้นสี่ไอ้นี่ไง
ไปมา มา
วันวันโบ
ชั้นสี่พี่อาร์ตเบี้ยมเบี้ยม
ฮะ
บึ้ม
บัมไปเอ็ม
อู้
ไปข้างหลังหมดทุกดอก
ถูกไหมเลย
หมดทุกดอกเลยไป
ถูกไหมไปชิบเลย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 
ไปข้างหลัง ไอ้เชี่ยมันถึกจังอะตัวสั่งทำอะ ไปหาไป
ยัด
คมเกิน
ไปที่เดิม
โหเก็บเกือบหมดเนี่ย
ไฟเอ็มไฟเอ็มไฟเอ็มจะจะแตกเจอผมลาก
แม่งเก็บสู้เซ็ตไม่ได้เลย
ไปไปเนื้อ
เซ็งว่ะ
อ้วนอ้วนนะผมอ้วนนะผมอ้วนนะผม
ไปมันเยอะมาก
น้องโซโล่เยอะ
เที่ยวไอ้อ้วน
ลองครับ
อ้วนอีกตัวหนึ่ง
อ้วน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 จะตาย
โนเฮียอะไรวะไอ้สัตว์
เอาตัวไหนน้อง
ฝั่งนู้นห้องนู้นพี่ห้องนู้นห้องนู้นห้อง
ไอพี่
ได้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 เจอกัน
นู้นห้องนู้น
ครับพี่อย่า
ห้องนู้นเลย
โดดไปแล้วมันโดดไปแล้ว
ด่ากันครับ
ยิงยิงยิงตายผมจะไม่ได้ของเลยพี่
เอามันโดดไปแล้ว
ถือว่าน้องต้อมขอนะ
เอาผมล่วงพี่อาร์ต
พี่บาสเอง
ตั้มทำไมมันอ้วนจังอะ
ตัวเท่ากัน
เอ้าไอ้เหี้ย
กูได้หมด
ตัวคอนมันอ้วนจังอะ
อาร์ตอยู่ไหนมาแล้ว
ตัวเท่ากูได้หมด
เฮ้ยใครแม่งหัวโล้น
ตัวเท่ากันกูได้หมด
อะไรวะ
กูเจอพระเว้ยกูไม่กล้ายิง
ไปข้างหลังกูปั๊มยาไม่ติด
ไอ้
ยิงกดไว้ยิงกดไว้ตัวดำมายิงกดไว้ โอ้โหกี่ตัวเนี่ย
ตาย
เฮ้ยผมยังไม่ติด
เดี๋ยวดิเอาตัวแดงก่อน
โอ้โห
ผมไปทำปั๊มยาหนึ่งวินะครับผมคิดว่าคนมันจะไม่ไม่เยอะ
เก็บปืนกูไป
โกโจ
ครับ
โอ้ยมีตัวสั่งทำนี่หว่าเฮียมาดิวัดเลย
ไอ้วับเพื่อนกูมาปะวะใช่
มากูหัวทุกดอกไอ้สัตว์
โอ้ยเอาดี
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนหัวทุกดอก
เอาดิ
ไอ้อ้วนอีกตัวหนึ่ง ไม้หนุ่ม
พี่อาร์ตผมมาแล้ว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 
คอนมาลีเฮีย
จะตายพี่อาร์ตผมวัดได้อ้วนผมวัดได้อ้วนเลยได้อ้วน
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนทุกดอกไป ไปไป
โอ้แม่งอย่างโน้นเนี่ยซัวน่องไหมเฮีย
ไปพี่ปั๊บ
เฮ้ย
คนเดียวก็เสียวได้
โดนหลังโดนทิ่มหลัง
ใคร
จะตายไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
ใครถามมึงไอ้สัส
ไปไอ้อ้วนอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวไอ้อ้วนอยู่
ไปเลยพี่อาร์ต
ไม่เหมือนกันเฮ้ยมันไข่มัน
ตัวดำข้างในตัวดำข้างในยิงฟรีพี่
กูวิ่งละ
อุ้ยพระอ่ะพระโอ้โหตั้งสติครับรับพรพ่อมึงอะมันยิงกูตายเลยพี่อาร์ต
มาดิ
ขึ้นมาแสบตาเลยว่ะ
โอ้ย
แตกไอ้สัตว์
สวยพี่อาร์ต
พาแตกไอ้สัตว์
สวยพี่อาร์ต
ก็ตัวแอด
ยิงพระยังบาปอ่ะ
ฮะ
ตัวนักสตรีมตัวนักสตรีเอ้ยไม่ใช่นักสตรีมตัว
ไอ้อ้วนลงมา
ตัวตัวน้าอยู่นานมากอะผมเขายังไม่ตายเลยนะแต่ผมตายเป็นสิบเลยนี่
บาดีบาใจดิ
โหลมโนอะไรเนี่ย
เล่นในครั้งยี่สิบตอนนี้เหลือสอง
จะมโนอะไรนั่นหว่าเนี่ยกูถามจริงเหอะ
มาดิมาดิกูดิ อ้าวยาไม่ติดก็วันนี้แล้วกันนะครับทุกคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับไว้เจอคลิปอะไรต่อไปนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับส่วนนี้ก็บ๊ายบาย